สวัสดีครับ วันนี้คึกคืนสุดๆวันมาแล้ว วันมาแล้ว มาแล้ว โอ้นั่งรอแล้วนั่งรอแล้ว วิ่งเล่นกันทั่วห้องนี่แหละครับ เพราะว่าคึกคืนเหลือเกินวันนี้ เหนื่อยแล้วเหรอ ถ้าเหนื่อยมีวันนี้มีห้าลูก นี่ เหนื่อยยัง วิ่งเล่นต่อไหม กำลังคึกคืนอะอ้วนคึกมากวันนี้ อ่ะนั่งลง นั่งลง มีห้าลูก จัดไปเลยลูกวันนี้ เต็มที่ อืม อืม เดี๋ยวอีกลูกสุดท้ายนะ อ่ะ ลูกสุดท้ายแล้วนะ อืม ไป มาลานลานต่อ มา ไป เอาเร็วๆมาเร็วๆ เอาเร็วๆ เร็วๆโอ้ยรองเท้าหลุดเร็วหนึ่ง เอาละอย่าเพิ่งนั่งมันไม่มีแล้วไม่กินแล้วหมดแล้ว โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผมขอบคุณครับ นู่น ไปไหนละไปไหนละ น้ำลายน้ำลายน้ำลายว่าน้ำลาย